สวัสดีครับ มาชมมันด้วยนะครับ อยู่วันนี้ อยู่กัน ตอนนี้เนี่ยมันมีคนบอกว่าสอนทำหน้าปกคลิปให้หน่อย เดี๋ยวคนพามาดูว่า ตรงไหน ดีครับ เผยแพร่ออกมาเลย เมนูอย่างแรกเลยที่มีก็คือ YouTube Studio แล้วก็ มี แล้วก็ต้องมีแอปตกแต่งด้วย ที่แนะนำก็คือ เพจ แต่ แต่มึงสามารถเอารูปภาพ ที่มึงดาวน์โหลดมาจาก Google ใส่ได้เลยนะ แต่ว่ามันจะมันจะไม่เท่ไป โอเค ช่างนี้ เดี๋ยวมาทำเลย เออเทียสตาร์ มันจะมี เนี่ยผมเลือกสีฟ้านะผมจะทำหน้าปกคลิป ชาร์กไบภาคสอง มือบะฉลาม อ่านเลือกนี้ รูปภาพผม มึงเอียนแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามึงขี้เกียจ ไม่เกียจถูกต้องแล้วก็กด เพิ่มรูปภาพเนี่ย มึงก็เอาสองอันเลยนะ เนี่ย สองอันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะทำแบบไหนก็ได้อะ จะวาดก็ได้ถ้าวาดไม่เก่งไม่เป็นไร ลองแคปรูปหรืออะไรก็ได้ แล้วเหมือนมันทำท่าอะไรไปดู โอเค หรือว่าจะพิมพ์กวนอะไรเพราะขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า พูดว่า วาดเพชรฆาตสุดที่จริง อ่ะ ผมจะเลือกฟอนต์ อ่า ผมจะเลือกฟอนต์ไหนก็ได้อะที่ผมชอบ อย่าให้มันเป็นพรีเมียมนะ โอเคปะ ผมว่าจะเลือก วันนี้แต่ว่ามันเป็นพรีเมียมไง เออเป็นฟอนต์ปกติดีกว่า โอเค แล้วก็กดถูกต้องไปนะ เพราะมันอยากอยากบันทึกเนี่ยมึงต้องมีกดตรงนี้ ถ้าใครไม่มี YouTube Studio น่ะ จะไม่สามารถทำ ทำหน้าปกได้นะ กดบันทึก กด บันทึก โอ้บันทึกอะไรต่างๆผมก็งงนะ แต่ว่าไม่เป็นไร อยู่ตอนเช้า อ่ะตอนเช้านั่นนะ ให้มันเข้าไป พอเสร็จแล้ว เข้าไปใน YouTube Studio ถ้าผู้ชมจะตกแต่งอะไรก็ได้นะ ที่ตามใจชอบ สมมุติว่าผมเลือกวิดีโอนี้ แล้วกดตรงนี้ นี่ ที่มันมีดินสอเนี่ย แล้วก็กดตรงดินสออีกรอบหนึ่ง อ่ะ มันมาแล้ว มันจะเลือกตอน เป็นภาพๆอะไรอย่างเงี้ยก่อน ถ้าเกิดว่า ไม่อยากได้ภาพที่กูสร้างมา เอ้ย ตกแต่งเลย อ่ะได้ กดเข้าไป อัน <coughs> ขณะพาดยอดกำหนดตัวเอง กดเข้าไป ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เนาะ ครั้งนี้ต้องเป็นไฟล์มันนะ คือบางคนมากดแล้ว กดเข้าไปเลยได้เลยอะ หืม คือผมนะ โอเคแล้วกดเสร็จสิ้น แล้วก็กดบันทึก เท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ มาดูเลย นี่เป็นแบบนี้แล้ว หรือเราจะพิมพ์ย่อๆก็ได้นะ ถ้าคนพิมพ์ YouTube ไม่เป็นอ่ะ U T หรือจะ S T ก็ได้ มันจะโผล่มาตรงนี้เลย ให้คุณกดดาวน์โหลด นะ YouTube เนี่ยเขาสร้างเขาค่ายเดียวกันนะ ค่าย Google L L C นี่ Google L L C เหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้แหละนะ ที่ผมต่อไปไม่ยากครับไม่นาน ถ้าจะนานหน่อยเนี่ย ก็จะจะเป็นการส่งลิงก์นะ เพราะมันทำนานมาก เดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังนะ ถ้าใครสอนทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน หรือไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนครับ ในลิสต์ผมอยู่ไหนวะ นี่ อันนี้ อันนี้เป็น playlist ที่ผม ปล่อย ในสอง playlist เนี้ย แต่ playlist เนี้ย ผม ผมแค่สร้างส่วนตัวเท่านั้นนะ ถ้าเล่นมันเนอร์บิสตอรี่ผมสร้างสาธารณะ แล้วก็ผมรวมถึงผมด้วย ให้ใครเห็นนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าสร้าง playlist ในสาธารณะยังไง ไปดู เห็นมาเดี๋ยวสอนให้ ถ้า น่าสนใจนะ มานี่แหละไปละ